ถ้าอยากเพิ่มเยอะก็เล่นเยอะอะถ้าอยากเพิ่มน้อยก็เล่นน้อย ผมก็กดเรื่อยๆว่างตอนไหนก็กดมากกว่า10 20อะ
พี่ตาลนะพี่ตาลนะ
สวัสดีครับ วันนี้ FULLTORIAL เราจะมาสอนวิธีการเพิ่ม
สวัสดีครับ
reflex แบบฉบับปีศาจวันนี้เราจะบวก Johnolsen ไปด้วย คลิปเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Go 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 ครับเรื่องแรกนะครับเราก็ไปอยู่ในการ reflex ครับผม reflex มันเป็นเหมือนปฏิกิริยาการตอบสนองของเรา ไม่ว่าจะเป็นต่อเมาส์ต่อจอคอมต่อการสะบัดเมาส์อะไรเงี้ยต่อการคลิกอะไรพวกเนี้ยครับ
วิธีเพิ่มก็เล่นบ่อยๆครับเล่นให้มันคุ้นชินอะไรเงี้ยถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นเล่นไปเถอะ
ผมว่ามันก็ถามว่ามันต่างไหมถ้าสมมติเราอายุเยอะมันก็อาจจะช้าลงเพราะผมก็ยังไม่ได้อายุขนาดนั้นนะแต่ผมก็คิดว่าคงต่างแหละไม่งั้นมันก็ไอคนอายุ30มันก็คงไม่ยิงช้าหรอกมั้งดูจาก pro player หลายคนว่าจะเป็นพวก Angel หรือพวกอะไรพวกเนี้ยเทียบกับเด็กที่แบบอายุ20 19 18อะไรเงี้ยมันต่างกันเห็นได้ชัด
ก็รู้สึกแหละแต่หมายถึงก็อาจจะไม่ได้เห็นความต่างขนาดนั้น
สำหรับผมน่าจะยังไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นมั้งครับเพราะว่าอายุผมมันก็ยังน้อยอยู่ไงมันยังไม่แบบอยู่ในขั้นที่แบบว่าวิกฤต
<coughs>
ก็เลยน่าจะยังไม่เห็นผลขนาดนั้นขั้นวิกฤตก็แบบ30กว่า
เอ้ยแต่พี่เอ๋ยก็ไม่ได้ดู reflex drop ปะ
ผมว่ามันอยู่มันแล้วแต่คนอย่างพี่เอ๋ยเนี่ยเขาอายุเยอะก็จริงแต่ว่าเขาเล่นตลอดเนี่ยเขาเล่นตลอดมันก็น่าจะดีกว่าคนที่แบบอายุเยอะแล้วก็เล่นน้อยอะไรเงี้ยพี่เอ๋ยเขาโอ้โหลุยทุกคู่สู้ทุกลีกอะกดทุก rank กดทุกเกมอะให้เขา reflex โอ้โหดมาก
แล้วอย่างพี่บูมอ่ะเห็นว่า reflex
อย่างพี่บูมอะนะ
เป็นไง
แก่
3 2 1 เฮ้ย ไอ้ปัญญาอ่อน
แก่ตั้งแต่แรกตั้งแต่เล่นเกมครั้งแรกแล้ว
ตอนเขาได้แชมป์ First Strike และอีกมากมายอ่ะเขา
ตอนนั้น
ก็อายุเยอะนะ
คนยังเล่นไม่เป็น
เอา ROG Swift OLED PG27AQDP มอนิเตอร์ขนาด 27 นิ้ว Panel WOLED Refresh Rate 480 Hz ความละเอียด 2K Response Time 0.03 Millisec Feature ASUS OLED Care Plus ช่วยถนอมหลอดภาพ และระบบ AI Assistant ช่วยในการเล่นเกม วิธีการเพิ่ม reflex สำหรับผมนะส่วนตัวของผมเลยมันก็จะมี Aim Training ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการยิง bot ใน The Range ในเกม ยิง Aim Lab มันก็จะมีวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยิงลูกแก้วซ้ายขวาบน Aim Lab อะไรพวกนี้สำหรับผมเล่น deathmatch อย่างเดียว เพราะว่า deathmatch มันช่วยการวางเป้า แล้วก็ศัตรูมัน peek มาเราไม่รู้ศัตรูเราเล่นไม่ได้เปิดเสียงไงเราไม่รู้ว่าศัตรูแบบว่า peek มาจากทางไหนอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่การตอบสนองเรา มันได้ map ในเกมด้วยมันได้การวางเป้ามุมในเกมแล้วเราก็เล่นแบบว่าไม่ต้องว่าดักแบบเนี่ยดักอย่างเงี้ยฟังเสียงแล้วก็ peek ไปอย่างเงี้ยมันอย่างนั้นไม่ได้ครับเราเนี่ยเราก็เดินของเราเลยครับถ้าศัตรู peek มาเราก็แค่ยิงให้ไวตอบสนองให้ไวเพราะว่าเราไม่รู้อยู่แล้วไงเราไม่ได้ฟังเสียงนึกออกปะเราเล่นตามมุมในเกมวางเป้าแบบมุมในเกมแล้วก็ศัตรู peek มาก็ยิงหัวมันไป อะไรประมาณนั้นเพราะเราไม่รู้เรามันมาจากทางไหนบ้างอันนี้ก็อยู่ที่ reflex ของเราละก็ถ้าอยากเพิ่มเยอะก็เล่นเยอะอะถ้าอยากเพิ่มน้อยก็เล่นน้อยผมก็กดเรื่อยๆว่างตอนไหนก็กดแต่แบบไม่ได้นับเลยแต่มากกว่า10 20อะก็กดเรื่อยๆว่างๆตอนไหนก็กดกดไป
พี่ตานะพี่ตานะ
พี่ดูหนังพี่ดูหนัง
ดูหนัง
ไม่ก็ฝึกใน The Raid แหละฝึกสะบัดเป้าอะไรเงี้ย bot เดินไปมาอะไรเงี้ยแต่ก่อนก็เคยเล่น Aim Lab อะแต่แบบพักหลังขี้เกียจเข้าแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยในทางทฤษฎีเกมขนาดนั้นแต่มันช่วยแค่แบบไปกับเมาส์ได้ดีแบบก่อนเริ่มซ้อมอะไรเงี้ยเรา warm เพื่อให้มือมันเข้าที่อย่างเงี้ยแต่หลักก็ warm The Raid กับ deathmatch นี่แหละแต่ The Raid น่ะส่วนใหญ่เวลาแบบว่างๆเบื่อๆก็เข้าไปยิง bot ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยืนตรงกลางแล้วก็สะบัดซ้ายขวาเนี่ยยิงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ5 ทีมั้งผมเป็นคนชอบยิง The Raid ไงแบบไม่มีอะไรทำเบื่อๆก็เข้ามายิงตลอดเป้าให้เรามันอยู่เสมอหัวตลอดเพราะเรายิงเล่นอย่างเงี้ยหัด movement ซ้ายขวาซ้ายขวา AD หยุดอย่างเงี้ย ไม่ได้คิดอะไรทำให้หัวโล่งๆไว้อะหลักๆก็เล่น bot อย่างเงี้ยครับ bot กระพริบแล้วก็ยิงนี่น่าจะช่วย reflex ได้เต็มๆเลยนะถ้าได้เยอะสุดๆเคย28แบบ
อุ้ย
เยอะ
เออประมาณนั้น
เคยได้แต่ไม่เคยได้30คือตอนที่แม่งแบบไม่ตั้งใจยิงอะแม่งจะได้แต่พอแบบเราตั้งใจจริงๆมันก็20 19 22อะไรเงี้ยต้องปล่อยให้แบบยิงชิวๆไงแต่ส่วนใหญ่ผมเล่นแต่เนี้ยแหละ deathmatch ก็เล่นแต่หัวร้อนไอ้พวกแม่งชอบดักชอบเอา snipe ลูกซองอะไรไร้สาระ
แล้วเยอะด้วยมีทุกแมตช์อะเวลากดไป deathmatch อะ
มันแล้วแต่สไตล์คนอ่ะบางคนเล่นเมาส์ช้าก็เนิบๆไม่ได้เน้น flick อะไรขนาดนั้นก็ขยับเป้าช้าๆ smooth smooth ส่วนคนพวกเมาส์ไวมันก็จะเล่นเน้นสะบัดเน้น reflex แบบหันไปยิง recon ไวหันลบแฟดไวอะไรเงี้ยแล้วแต่สไตล์คนนะผมว่า
อันไหนที่มันทำแล้วมันยิงยิงได้ดียิงได้ชัวร์อันนั้นน่ะดีสุดครับศัตรูพลิกมามันยิงตายอันนั้นน่ะดีสุดไม่ว่าจะเป็นช้าหรือเร็วอะคือให้ศัตรูมันตายมันแล้วแต่คนถนัดเลยเนี่ยบางคนชอบอย่างที่พี่ตาลบอกบางคนชอบแบบเมาส์สั่นๆสะบัดวุบวับวุบวับ
อืม
เออบางคนก็ไม่ต้องสะบัดอะไรอย่างนั้นก็วางเป้าเฉยๆศัตรูพีเข้ามานอน
เนิบ
เออยังไงยังไงก็ได้ที่มันยิงศัตรูได้ไวที่สุดอะผมว่าอย่างนั้นอะดีสุดแต่จริงๆ reflex มันก็ไม่ใช่ทุกอย่างของเกมหรอกครับเพราะว่ามันในแมตช์แมตช์หนึ่งในเกมเกมหนึ่งมันมีหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการวางเป้าการอ่านเกมการเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเล่นแบบทีมเวิร์กอะไรเงี้ยซึ่ง reflex มันเราออกไปคนคนเดียวเรายิง5คนไม่ได้อยู่แล้วต่อให้เรา reflex ไวขนาดไหนอะนอกจากอีทีมตรงข้ามมันเล่นไม่เป็นอะเออ ส่วน reflex ของผมมันอยู่ที่ movement ของตัวละครผมมากกว่าแบบ movement ของเกมเลยอะการเล่นนะ gameplay ของผมมากกว่าที่แบบเล่น movement อะไรพวกเนี้ย reflex ของตัวอีนี้มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเท่ากับ duelist หรอกครับ ที่แบบต้องเข้าไปเปิด site dash หรือว่านี่on slide ไปเช็คซ้ายเช็คขวากระโดด snap อะไรอย่างเงี้ยครับ updraft ขึ้นไปเอออะไรเหมือนพวก duelist ที่เข้าไปเปิด site ครับเข้าตัวแรกอ่ะมันก็จำเป็นต้องใช้ reflex มากกว่าหน่อย
คิดว่าช่วงนี้ในทีมใคร reflex เยอะเยอะสุดๆอะ
ไอ้เจมส์ไง
น่าเป็นเจมส์ครับ
เอา reflex ไวอีก
ยังไงยังไงไหนไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อย
reflex ไวสุด
ยิงทุกอย่างอ่ะยิงนกยิงงูยิงมดยิงหมดเลยอ่ะ
เอ้ย ยิงเยอะแต่ก็มีหลายตัวเลยอะ
เออมันเยอะอะ
หลักก็
skill มันเยอะ
อาจจะเหม่อมอง minimap อะไรเงี้ยหรือว่าเพื่อนพูดอะไรอยู่แล้วไปโฟกัสเสียงเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้แบบไอ้ที่เรากำลังโฟกัสอยู่มันเกิดวอกแวกได้อะไรเงี้ยแบบเฮ้ยผมเป็น snipe ซูมนะซูมเอซันอย่างเงี้ยจังหวะตอนกันเพื่อนแจ้งข่าวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราประมวลว่าเฮ้ยเหลือตัวอะไรมาอยู่หน้าเราได้บ้างวะอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบบางทีเราไม่ได้มองเป้าอะไรเงี้ยไปเรากำลังคิดอยู่อะไรเงี้ย
บางทีนอกเหนือจากเรื่องพวกอย่างที่พี่ตาลบอกเรื่องสมาธิวอกแวกความคิดในเกม reflex ช้าเนี่ยมันก็จะมีพวกเรื่องอุปกรณ์ที่มันจะเป็นปัจจัยภายนอกนะที่แบบว่าเห็นได้ชัดๆเลยก็อย่างจอ 60 เฮิร์ตซ์กับจอ 144 240 360 เฮิร์ตซ์หรือแม้กระทั่งตัว 480 เฮิร์ตซ์ที่ออกมาใหม่ๆนะครับต้องยอมรับอยู่แล้วว่ามันต่างกันมาก 60 เฮิร์ตซ์นี่จะไปยิงสู้กับ 480 เฮิร์ตซ์ถามว่ามันสู้ได้ไหมมันก็ได้แต่แค่แบบมันก็เสียเปรียบอะอะไรประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็คือปัจจัยภายนอกที่แบบว่าอาจจะทำให้เราแบบเรายิงช้าลงต่อให้เรา reflex ดีขนาดไหนศัตรูมันก็ reflex ดีเหมือนกันนะนึกออกใช่ไหมครับซึ่งถ้าศัตรูมันมีอุปกรณ์ที่ดีกว่าเราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นก็เป็นข้อเสียของเราไปความได้เปรียบของศัตรูที่มีจอเฮิร์ตซ์สูงกว่ามันก็จะได้เปรียบกว่า ผมมันแล้วแต่คนว่ะเพราะว่าผมก็เล่นแต่ 24.5 นิ้วมาตลอดจอใหญ่ขึ้นถามว่ามันเล่นได้ดีไหมมันก็น่าจะเห็นอะไรกว้างขึ้นมั้ง
มันแล้วแต่มุมมองเกมด้วยมั้งหมายถึงแบบแล้วแต่เกมที่เราเล่นน่ะ
อืม
ถ้าเกมที่แบบมันใช้แบบภาพกว้างๆอะไรเงี้ยถ้าจอมันแบบมันชัดตัวนี้ 480 เฮิร์ตซ์เป็น 27 นิ้วมันก็จะเห็นแบบภาพชัดขึ้นอะไรเงี้ย
ตัว TN Panel สีมันก็สีมันเพี้ยนๆสีมันไม่ค่อยดีถ้าเทียบกับตัวจอ OLED นะซึ่ง
สีคมชัด
สีมันคมมันได้สีที่มันเป็นจริงมากกว่าครับถามว่าให้เลือกจอสีไหนก็คงเป็น OLED ครับมันสีมันดีกว่าคมชัดกว่าไม่เพี้ยนไปจากความจริงดูหนังดูอะไรเนี่ยคือเฟี้ยวเลยคมชัดเล่นเกมสีดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นอกจากเล่นเกมอ่ะ อย่างที่เราพูด
สรุปเลยครับเรื่อง reflex มันก็อย่างที่เราพูดไปครับแบ่งย่อยๆเป็นเรื่องสมาธิอายุการฝึกฝนของเราแล้วก็ความวอกแวกอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ปัจจัยความคิดส่วนปัจจัยภายนอกก็จะเป็นเรื่องอุปกรณ์นี่แหละครับเรื่องพวกจอเมาส์ค่า
ความคิด
rate เมาส์ค่า rate จอ polling rate อะไรอย่างงี้ที่มันแตกต่างกันของแต่ละบุคคลไปใครที่อยากจะไปฝึก reflex ให้มันดีขึ้นก็ลองไปฝึกดูครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ aim training ต่างๆยิงใน The Range บอทกระพริบ Deathmatch ยิงโปรแกรมอื่นที่เป็นพวก Aim Lab อะไรพวกโปรแกรมที่เสริม aim อะไรเงี้ยฮะก็ลองไปฝึกกันดู
แต่ถ้าใครขี้เกียจฝึกเหมือนผมก็นอนเยอะๆครับมีจอดีๆสักตัวหนึ่งก็ดีครับตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็คือ ROG Swift OLED ครับ
เป็นรุ่นตัว PG27 ครับ AQDP เป็นตัว 480 Hz นั่นเองที่เพิ่งออกมาใหม่ของทาง ROG เขานะ เอกลักษณ์ของมันก็คือเนี่ยครับ จอมันบางนะ จอมันแบบคือเอาตรงๆเลยมันสวยแน่ๆแล้วหนึ่งมันสวยแน่ๆครับ ตัวสีเป็นจอ OLED นะ ภาพคมชัดสีไม่เพี้ยนเลย ค่า response time อยู่ที่ 0.03 millisecond ความละเอียดก็อยู่ที่ 2K ครับผม ใครที่ชอบหลังจากเล่นเกมเสร็จอยากดูหนังภาพชัดๆ ฟังเพลงดู MV ก็ตอบโจทย์เลยนะตัวนี้ฮะ ก็จะมีตัว Anti Flicker ด้วยที่สามารถกันภาพขาดกันภาพกระตุกได้นะฮะ ของตัวนี้ที่เพิ่งออกมาใหม่ 480 เฮิร์ตซ์มันลื่นมากครับ มันลื่นลื่นอยู่แล้วอะลื่นกว่า
แต่คอมต้องถึงด้วยนะ
2 300 200 300 เฮิร์ตซ์อยู่แล้วใช่ แต่คอมต้องถึงอย่างเนี้ย FPS 700 อะไรเงี้ยมันก็จะเล่นได้สบายละ แต่ถ้าใคร FPS ไม่ถึงมันก็อาจจะต้องอัพคอมก่อนนะอันนี้
พอซื้อมาก็ไม่มีผลอะไร
ใช่ ไม่งั้นมันก็ส่งผลได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเฮิร์ตซ์
<coughs> จบไปแล้วกับการสอน Reflex วันนี้ไม่รู้ได้ไม่มากก็น้อยถ้าใครสนใจก็ลองไปฝึกตามที่พวกผมอธิบายไปวันนี้
ครับ
แล้วก็ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันได้ครับ
สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยสำหรับใครที่ชอบรายการ FULLTORIAL ก็รอติดตามต่อไปครับว่า EP หน้าจะเป็นอะไรและจะเป็นใครมานะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันครับลาก่อนบ๊ายบาย
กี่ครั้งที่เราร่วงเราจะบินขึ้นไปใหม่ให้มันสูงขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมกดอันเสียไฟมันท่วมก็จะออกไปล่าฝันบินออกไปให้มันไกลยิ่งกว่าเดิมไม่ว่ากี่ครั้งที่เราร่วงเราจะบินขึ้นไปใหม่ให้มันสูงขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมกดอันเสียไฟมันท่วมก็จะออกไปล่าฝันบินออกไปให้มันไกลยิ่งกว่าเดิมไม่ว่ากี่ครั้งที่เราร่วงเราจะบินขึ้นไปใหม่ให้มันสูงขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมกดอันเสียไฟมันท่วมก็จะออกไปล่าฝันบินออกไปให้มันไกลยิ่งกว่าเดิมไม่ว่ากี่ครั้งที่เราร่วง